พอแล้วทุกคนหยุด เอ๋ คนเรียงตามลำดับความแข็งแกร่งพลังฝึกตนฝึกฝนตามปกติและเราจะชี้แนะวิชาพวกเจ้าทีละคน ชี้แนะการฝึกฝนของทุกคนพร้อมกันงั้นเหรอ พวกเจ้าไม่เชื่อเหรอ เส้นนั้นก็ จะเชื่อได้หรือยัง วิชาถ่ายโอนจิตนึกคิด
หาเป็นไปได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นวิชาโคจร เคล็ดวิชาหรือว่าทักษะยุทธท่านใดก็กระจ่างแจ้งในทันที เมื่อครู่ข้าเห็นขบวนท่ากระบี่อันปาณีตที่อาจารย์อากูสำแดงให้ในจิตใจข้าก็ด้วย
รู้แล้วยังไม่รีบฝึกซ้อมกันอีกเหรอ
รับทราบขอรับ รายงานอาจารย์กู เซินหางเฟิงศิษย์คนโตของวิหารธมินยุทธนำเหล่าพี่น้องวิหารธมินยุทธบอกว่าต้องการมาท้าทายอาจารย์อาขอรับตอนนี้อยู่นอกวิหาร
โถงใหญ่ทมิฬยุทธ โถงอาหาร เจ้าหอสาขาแห่งหอร้อยเซิกวิหารทมิฬยศหลัวเหิง ท่านเจ้าหอครั้งนี้ท่านต้องผดุงความยุติธรรมให้กับพวกเรานะขอรับ ศิษย์คนโตวิหารทมิฬยศเสินหานเฟิง บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น
พวกเราได้ยินว่าอาจารย์อากูซึ่งปิดด่านเป็นเวลา 1,000 ปีออกมาแล้วเดิมทีคิดจะไปเยี่ยมสมแต่ว่าคิดไม่ฝันเลยว่าจะถูกคนของพวกเขาสีกหน้าตะเพิดออกมา
เยี่ยมงั้นเหรอ ข้าเห็นว่าพวกเจ้าจงใจไปหาเรื่องแล้วถูกคนสอนบทเรียนกระมัง
ท่านเจ้าหอ
แต่พวกเจ้าไม่ได้ถูกอาจารย์อากูคนนั้นทุบตีออกมาทว่าได้รับบาดเจ็บจากเหล่าศิษย์ที่อ่อนแอพวกนั้นของวิหารสวรรค์ยุทธ มาคุยเรื่องนี้กัน
ท่านเจ้าหอไม่เข้าใจพวกคนของวิหารสวรรค์ยุทธผู้เยาว์เซินหานเฟยและคนอื่นได้ยินมาว่าอาจารย์อากูนั้นออกมาจากการปิดด่านจึงอยากจะขอคำชี้แนะจากอาจารย์อากู แค่พวกเจ้าก็กล้าให้อาจารย์อาลงมือหรือหากต้องการขอคำชี้แนะพวกเราจะอยู่เป็นสหายจนจบเองศิษย์พี่เจ้าข้าจำได้ว่าท่านเพิ่งจะระดับสะพานเทวะขั้นปลายมิใช่หรือถอยไปเสียเถอะเลี่ยงไม่ให้โดนทำร้ายโดยไม่ได้ตั้งใจ ศิษย์น้องควรพาคนออกไปโดยเร็วเถอะเลี่ยงไม่ให้ข้าไม่ระวังทำร้ายเจ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกเจ้าทะลวงผ่านตั้งแต่เมื่อไหร่ กะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาอย่างน้อยก็มีระดับสะพานเทวะส่วงกลาง ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ดีแล้ว
กัวเฟิงเห็นว่าวิหารทมิฬยศมีความจริงใจในการขอคำชี้แนะ พวกเจ้าก็เล่นกับพวกเขาสักสองสามกระบวนท่า แต่อย่าลืมลงมือให้หนักหน่อย เลี่ยงไม่ให้บอกว่าพวกเราวิหารสวรรค์ยศต้อนรับขับสู่ไม่ดี
ศิษย์ปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์อา ศิษย์พี่ช่วยข้าด้วย ท่านเจ้าหอ พวกคนวิหารสวรรค์ยุทธจู่ๆทุกคนก็ทะลวงผ่านกันอย่างน้อย3ขอบเขตเหล่าศิษย์ไม่ใช่คู่มือจึงมาเชิญท่านเพื่อพดุงความยุติธรรม หากข่าวความแข็งแกร่งของเหล่าศิษย์วิหารสวรรค์ยุทธคืบหน้าอย่างก้าวกระโดดถึงหูของเจ้าหออื่นละก็เมื่อถึงเวลานั้นสี่วิหารจะต้องแข่งขันกันอีกครั้งเพื่อจัดอันดับซึ่งจะคุกคามทรัพยากรที่วิหารทมิฬยุทธของเราสามารถจัดสรรได้
น่าสนใจ เช่นนั้นก็ตามข้าไปดูกันเถอะ วิหารสวรรค์ยุทธ
ทักษะยุทธของข้าสมบูรณ์แล้ว เห็นหรือเปล่า เมื่อครู่ข้าทะลวงจุดสูงสุดระดับสะพานเทวะแล้ว อาจารย์อากูน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้วกะมัง เพียงแค่ซีแนะพวกเราก็ดีกว่าพวกเรามุ่งเน้นฝึกฝนเป็น10 ปี
เสียงดังกันเจ๊งความแข็งแกร่งของเราเสียโดยรวมเพิ่มพูนกันแล้ว เราเองก็ต้องหาสถานที่มุ่งฝึกฝนแต่ว่า
เหตุใดอาจารย์อากูถึงส่งคนไปจัดระเบียบคัมภีร์วิชาของพวกเรากัน หรือว่าอยากจะไปปิดด่านฝึกฝนอีกแล้ว ข้ายังอยากให้เขาซีแนะอีกสักหน่อยเลยนะ
ต้องคิดหาวิธีสกัดพวกเขา ศิษย์พี่กูสันวางพวกท่านช่างยิ่งใหญ่จริงๆได้ยินว่าท่านออกจากการปิดด่านข้าจึงได้ให้ศิษย์ไปเยี่ยมเยียนตามกฎและชี้แนะกันสักหน่อยทว่าศิษย์พี่ให้วิหารสวรรค์ยศทำร้ายสหายนิกายเดียวกันไม่เหมาะกะมัง
อาจารย์อา ผู้นี้คือเจ้าหอลั่วเหิงแห่งวิหารทมิฬยุทธ
เราไม่ได้มีเจตนาทำร้ายสาวกนิกายเดียวกันเพียงแต่ว่าเหล่าศิษย์ของวิหารทมิฬยศที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำสี่วิหารกลับมีดีแต่ชื่อไม่เชื่อเจ้าก็ถามได้หลังจากกระบวนท่าเดียวคนของพวกเราได้ลงมือต่อหรือไม่
บัดซบนี่จะบอกว่าพวกเราวิหารทมิฬยุทธล้มลงในขบวนท่าเดียวงั้นเหรอ
ถึงอย่างนั้นการทำร้ายคนมันก็ไม่ถูกต้องกูเฟิงยังไม่รีบขอโทษผู้อื่นอีก
ศิษย์พี่ทั้งหลาย เจ้ากัวเฟิงขออภัยทุกท่าน ก่อนหน้านี้ข้าไม่ทราบจริงๆว่า พวกเจ้าจะอ่อนแอกันขนาดนี้ พวกเจ้าตีคนยังต้องการที่จะสีกหน้านี่มันมากเกินไปแล้วนะ ท่านเจ้าหออย่าได้สุภาพกับพวกเขาเลย พวกเราสู้กลับกันบ้างเถอะ
ในเมื่อศิษย์ได้ประลองฝีมือกันแล้วไม่สู้พวกเรารุ่นอาวุโสมาป่ามือกันบ้างแล้ว มาพิสูจน์กันให้ชัดว่าพวกเราสองวิหารผู้ใดแข็งแกร่งกว่ากันเถอะ เจ้าต้องการประลองอะไร ข้ารู้ว่าด้านมรรคยศข้าไม่ดีเท่าศิษย์พี่วิหารทมิฬยศเก่งกาจในมรรคขายปานศิษย์พี่กล้าประลองหรือไม่
อาจารย์อาไม่ได้นะขอรับ อาจารย์อาลัวเป็นอันดับหนึ่งมักขายปานของหอร้อยยุทธของเรา
มาไข่ปานงั้นเหรอศิษย์น้องหลัวน่าสนใจจริงๆเช่นนั้นก็ประลองกันเถอะเช่นนั้นพวกเราก็ใช้วิธีการประลองแผ่นข่ายปานที่ยุติธรรมที่สุดแต่ละคนใช้แผ่นข่ายปานเปล่าวาดข่ายปานเวทบนแผ่นจากนั้นดักจับอีกฝ่าย สุดท้ายผู้ใดที่เดินออกจากค่ายกลของฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนก็นับว่าชนะเป็นยังไง ไม่มีปัญหาประจวบเหมาะที่จะดูว่าวิชามาข่ายปั้นของดินแดนศักดิ์สิทธิ์และทวีปเมฆาคามแตกต่างกันอย่างไร ศิษย์พี่โกใช้แผนข่ายปั้นเฉียเช่ กัวเฟิงมีแผนข่ายปานบ้างหรือเปล่าเราปิดด่านหลายปีไม่ได้พกติดตัวเอาไว้
มีขอรับหมี เพียงแต่ว่าวิหารสวรรค์ยุทธไม่ได้รับสมบัติที่ดีอะไร แผ่นขายปานที่พวกเราใช้ล้วนเป็นระดับสามัญ
ไม่มีปัญหา
ไม่ต้องกล่าวเลยว่าท่านเจ้าหอของเราไม่เคยพบคู่มือใดเลยในรอบ100 ปี ด้วยแผ่นขายปานในมือของเขาแม้จะไม่ได้สำแดงค่ายปานเวทออกมา ก็เป็นศาสตราเวทที่พลังวิญญาณไร้ขอบเขต ศิษย์พี่ตามที่ท่านกล่าว ท่านหอลัวสมควรเป็นคนที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหตุใดถึงได้ ปีกสันโดษอยู่ในหอร้อยศึกเล็กๆที่เป็นรองเจ้าหอน่ะหรือ เจ้าไม่รู้แม้ว่าวิชาขายปานของเจ้าหอลั่วนั้นจะเป็นเลิศแต่ว่าบุคลิกของเขาไม่ใช่คนดุร้ายรุนแรง
หาประลองไม่ไปพวกเราเป็นผู้นำสีวิหารแล้วทรัพยากรที่ได้รับจากชัยชนะก็มีเพียงพอที่จะกินดื่มไป100 ปีข้าไม่ไปลุยน้ำลุยโคลนนี่หรอก
สิ่งเดียวที่สามารถทำให้เขาจริงจังได้ ก็คืออุปสรรคที่ส่งผลต่อความเพลิดเพลินของเขา ศิษย์น้องเสินไม่จำเป็นต้องมากเกินไปกระมัง ข้ามั่นใจมากเกินไปหรือ ในเมื่อพวกท่านมั่นใจนักไฉนจึงต้องกลัวคนสำนักเดียวกันมาเห็นด้วยแล้ว มีเพียงสถานการณ์ใหญ่โตขึ้นเท่านั้น ท่านเจ้าหอหลัวถึงจะใส่เต็มกำลัง เกิดอะไรขึ้น เจ้าวิหารปฐพียุทธหลิวปิน เจ้าวิหารอุทกยุทธตงฟางไฮ อาจารย์อาทั้งสองมาพอดีเจ้าหอของข้าและอาจารย์อากูที่ออกมาจากการปิดด่านต้องการที่จะประลองค่ายปานเวทกันมาร่วมกันเป็นสักขีพยานกันเถอะขอรับ อาจารย์อากูงั้นเหรออาวุโสในตำนานที่ปิดด่านเมื่อพันปีก่อนนะหรือ เขาออกมาแล้วหรือ มาพอดีเลย มาดูกันว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน
เอาละพวกเรารีบเริ่มกันเถอะ ประลองข่ายปานเวทเริ่มต้นนะบัดนี้รับไปจงไป ข่ายปานเวทแข็งแกร่งมาก สามารถโจมตีได้ทั้งกายเนื้อและวิญญาณพร้อมกันเลย นี่คือวิชาเวทข่ายปานของดินแดนศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอข่ายปานเวทนี้เกรงว่าจะสามารถสังหารทุกคนภายใต้ระดับจักรพรรดิในทวีปเมคาคามได้ทันที
แล้วที่เราไม่ได้จริงจัง
แม้ว่าคนที่อยู่ระดับจักรพรรดิช่วงปลายจะทะลวงข่ายปานได้ก็ยากจะทนกว่าจะหาดวงตาข่ายปานเจอ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ช่างน่าสนใจจริงๆ แบบนี้ก็สามารถตัดขาดการกัดกร่อนของข่ายปานได้อย่างสมบูรณ์ เปลวเพลิงนี้หลอมรวมเข้ากับพลังแห่งกฎของหลัวเหิงเบิกภูมิปัญญาแล้วงั้นเหรอ